สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับครูปอใส ผู้ฝึกสอนศิลปินของโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากมีกระแสดราม่ากดดันอย่างหนักจากบรรดา FC ต่างๆนะครับ ที่เข้าไปถล่มคอมเมนต์ ถามครูปอใสเนาะ บอกว่าเดี๋ยวนี้ทำไมครูปอใส ไม่รักอุ๋งอิ๋งแล้วเหรอ ไม่รักลูกสาวแล้วเหรอทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมาดูแลลูกสาวเหมือนดังแต่ก่อนนะครับ เพราะอะไร มีปัญหาอะไรทำไมถึงไม่ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ บรรดา FC ต่างๆคอมเมนต์ มากมายเลยนะครับ บางคนก็อย่างว่าเนาะบางคน FC บางคนเขาไม่รู้จริงๆนะครับว่า ปัจจุบันนี้ครูปอใสนี่ ก็บอสโจเนาะ สั่งให้ไปดูแลวงสองนะครับ แต่ก่อนก็อยู่วงหนึ่งนะครับดูแล ศิลปินในวงทุกคนรวมทั้งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ครูปอใสเนาะต้องไปดูแลวงสองได้รับคำสั่งจากบอสโจนะครับให้ไปช่วยดูแลวงสองฝึกสอนศิลปินในวงสอง จึงทำให้สาเหตุที่ทำไมครูปอไซถึงไม่ค่อยได้มาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับก็เนื่องจากสาเหตุที่ว่าอยู่คนละวงนะครับ ทำการแสดงก็ไปคนละแห่งหนคนละที่กัน ก็เลยไม่สะดวกที่จะไปมาหาสู่กับวงหนึ่งนะครับเพราะว่ามันทำการแสดงคนละแห่งคนละที่กันไม่ได้เจอกัน แต่ก็ไม่วายเว้นนะครับ ครูปอไซนี่ถูก บรรดา FC สงสัยถล่มหนักนะครับ อันนี้มันก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะครับเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆเนาะ FC บางคนเขาไม่รู้จริงๆเขาคงคิดว่า ครูปอใสนี่ก็ยังดูแลวงหนึ่งอยู่นะครับแต่ที่จริงแล้วครูปอใสนี่ไปดูแลวงสองนะครับศิลปินในวงสอง ทำให้บรรดา FC ต่างๆที่เคยเห็นภาพเดิมๆนะครับภาพเก่าๆที่ ความผูกพันระหว่างอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ครูปอใสเนาะที่อยู่ด้วยกันมาแต่ก่อนนะครับมีความ ผูกพันกลมเกลียวเนาะดูแลน้องอุ๋งอิ๋งอย่างดีเลยนะครับครูปอใส แต่ว่าปัจจุบันนี้มันอย่างว่าแล้วครับมันทำงานคนละแห่งกัน แต่ก็ไม่วายเว้นที่ครูปอใสจะต้อง โดนคำถาม มากมาย ว่าทำไมไม่มาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งไม่มา ห่วงใยน้องเหมือนดังแต่ก่อนนะครับก็อย่างที่ว่าละที่บอกนั่นแหละครับ ปัจจุบันครูปอไซก็อยู่วงสองดูแลวงสองนะครับได้รับคำสั่งจากบอสนะให้ไปดูแลวงสองนะครับ ส่วนจะได้กลับมาวงหนึ่งเมื่อไหร่นั้น อันนี้ยังไม่แน่นอนนะครับ อนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็บรรดา FC ต่างๆ ก็คอมเมนต์เข้าไปอย่างมากมายถามว่าทำไมครูปอใสไม่ไปบ้านน้องอุ๋งอิงเลยทำไมวันขึ้นปีใหม่จะไปไหมนะครับ สร้างความกดดันให้กับครูปอใสอย่างยิ่งเลยทำให้ครูปอใสนี่ถึงกับกุมขมับเลยนะครับ อยู่ไม่ได้ทนไม่ไหวก็ต้องออกมาเคลียร์ทำคลิปออกมาเคลียร์นะครับ ว่าสาเหตุใดครูปอใสถึงไม่ไปบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ทั้งที่ก็คิดถึงห่วงใยลูกสาว ห่วงใยน้องอุ๋งอิง เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าสาเหตุหลักๆนี่เพราะงานอยู่คนละที่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครูปอใสก็บอกว่า น้องอุ๋งอิงนี่เติบโตไปไกลแล้วนะครับ ไม่ต้องไปดูแลมาก เพราะว่าน้องอุ๋งอิงนี่เติบโตไปไกลแล้ว แต่ก็ยังฝากความคิดถึงห่วงใยลูกสาวเหมือนเดิมนะครับ ยังคิดถึงน้องอุ๋งอิงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าบรรดา FC ต่างๆมาร้อยพ่อพันแม่ บางคนก็ติดตามตลอด บางคนก็ไม่ได้ติดตามตลอดนะครับ ติดตามครึ่งครึ่งกลางๆ โดยไม่รู้ว่าครูปอไสนี่อยู่วงสองนานแล้วนะครับ บางคน FC บางคนเขาอาจจะไม่ได้ติดตามเรื่องนี้นะครับ ก็เลยมีปัญหาดราม่ากันเกิดขึ้นนะครับ คอมเมนต์เข้าไปถามอย่างมากมายนะครับ สร้างความอึดอัดใจให้แก่ครูปอใสเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครูปอใสก็เลยได้ออกมาทำคลิป ชี้แจงเรื่องราวต่างๆทำให้บรรดา FC ต่างๆ นี่ถึงกับบางคนเนาะคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ FC บางคนเขาไม่รู้จริง ๆ นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ติดตามตั้งแต่ต้นๆไม่ได้ติดตามตลอดไง บางทีบางคนอาจจะดูเป็นเข้ามาดูครั้งหนึ่ง เข้ามาดูบ้างไม่ได้ดูบ้าง บางทีบางคนเขาอาจจะไม่มีเวลาตลอดไปไง บางคนก็ทำงานทำการไม่ได้เข้ามาดูตลอดนะครับ อันนี้มันก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้บรรดา FC ต่างๆเข้าใจผิดครูปอใสเนาะเราไปฟังครูปอใสชี้แจงถึงเรื่องนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงยังรักน้องอุ๋งอิงเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ
อยากไปอยู่ สิ้นปีพอดีเนาะวันสิ้นปี แต่เฮาก็มีงานทางพี่ไงหมู่เจ้าก็ต้องเข้าใจข่อยนำเด้ข่อยอยู่สรงท้าวสุรินทร์ไปโลดไปโลดบางคนว่าไปโลด เอ้า ถ้าไปแล้วงานวงสองอะใครจะอยู่ มีผู้อยู่แทนข่อยบ่ถูกไหมข่อยก็อยากไปคือกันขึ้นบ้านใหม่อีหล่าบ่แม่นข่อยบ่อยากไป ถ้าข้อยถิ่มไปเฮ็ดจั่งใดซั้นบัดนี้ นี่ต้องเข้าใจข้อยด้วยเด้ บ่แม่นว่าเอะอะก็สิว่าให้เฮาไป เฮาไป ใจอะฉันอยากไปอยู่แล้ว แล้วบัดนี้สิมาถามฉันว่า เมื่อไหร่จะกลับวงหนึ่ง เอาตรงๆนะ ตลอดฤดูกาลนี้ไม่ได้กลับแล้ว ก็ต้องอยู่ช่วยวงสองให้จนจบฤดูกาล ส่วนฤดูกาลหน้าหรือต่อไปก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต โอเคบ่ ถามเฮาหลายจนบ่มีคำสิตอบ ลางเที่ยก็บ่อยากตอบ เข้าใจบ่ บ่อยากตอบ บ่อยากเว้า บ่อยากถาม บ่อยากหยัง บ่อยากพูด บ่อยากจาพาทีนะคะ บางทีก็ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน เย็นๆ นะคะ ขนาดหน้าหนาวยังฮ้อนเด้นี่ มื้อแลงก็สิพากันไปเที่ยวงานใหม่นะคะ ว่างสองมื้อ ว่างมื้อนี้ มื้อนี้ก็ว่าง มื้ออื่นก็ว่าง แล้วก็มื้อฮืออยู่บ้านคำเลียงนะคะ วัดคำเลียง อันทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปอยู่หั่นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้องลูกๆ แล้วก็ลูกๆ ปอใสนำนะคะ นี่ คายออกอะ นางก็เห็นบ่ บอสก็เปิดกล้องแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้บอสนำกับทีมงานกองถ่ายนำนะคะ เบิ่งช่องข่อยนี่ เบิ่งให้มันมีเกิดประโยชน์ปัญญา บ่แม่นมาถามแต่แนวเฮาไปบ่ได้นะคะ บ่ฮักติ บ่ฮักก็เอา ก็อยู่คนละหม่อง ก็สิเฮ็ดจั่งใดสู เนาะ ก็อยู่ใกล้ก็พอได้ถ่ายอยู่ อันนี้คนละหม่อง จักสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าน้องก็เติบโตในส่วนของน้องแล้ว เราว่างเราถึงจะได้เข้าไปหา อันช่วงนี้ว่าหานั่นว่างคือบ่ไป ฉันบ่มีรถ รถฉันฮ้าง จบบ่ ตอบเคลียร์ทุกประเด็นแล้วเด้อ ฉันบ่อยากยืมรถคน ยืมแล้วสิมีปัญหา ฉันบ่อยากยืมรถไผทั้งสิ้น รถเพิ่นเนาะ ผู้ใดรถไผไผก็หวง เขาก็บ่อยากให้ผู้อื่นยืมแม่นบ่ซั้น ไปเฮาขับดีปานใด เขาเจ้าก็เป็นห่วงคือเก่า เพราะฉะนั้นไม่ยืมรถใครดีที่สุด ถ้าจะยืมคือเช่า แต่เช่ามานี่ ข้อยเช่าใช้มานี่ เกือบ 30,000 เด้ ข้อยเช่ารถใช้นี่ ได้มาซอยเพิ่นแล้วก็ซอยเพิ่นจนฮอดจบฤดูกาล โอเคบ่คะ เพราะฉะนั้นคือ อย่าถามดูคือดีที่สุด ฉันไลฟ์สดกันอีกก็สิถามฉันอีกแล้วเบิ่งเด้อ <laughs> สิถามฉันอีก ฉันก็สิตอบอีก เออ ฉันบ่อยากอิหยังกับไผนะ ส่งพลังบวกให้ฉันนำค่ะ ฉันบ่ได้ถ่ายก็บ่เป็นหยัง ฉันจักสิถ่ายไผ ถ่ายไผ ถ่ายผู้นั้นผู้นี้ก็มีปัญหา อันนั้นอันนี้กับฉัน ฉันก็เลยบ่อยากถ่ายไผ ถ่ายผู้หนึ่งก็ว่าฮักผู้หนึ่ง ถ่ายผู้หนึ่งก็ว่าฮักผู้หนึ่ง ฉันเลยจะ อ้าย ปวดหัวนำนะคะ รักน้องอะก็รักเหมือนเดิมค่ะ คิดถึงเหมือนเดิม คิดถึงวันเก่าๆ ขอให้ทุกคนคิดถึงวันเก่าๆเหมือนฉันนะคะ คิดถึงวันเก่าๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกๆ คอยเล่นคอยหยอกกัน แค่นั้นก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่ต้องอยากให้กลับไปอยู่ เพราะว่าน้องเลยที่เราจะต้องไปอยู่กับน้องแล้ว เพราะว่าน้องก็เติบโตในส่วนของน้องแล้วนะคะ เราก็ดูแลซัพพอร์ตเราไปแล้ว โอ้ย เพลงมา เบิ่งฟัง เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก จั่งซี้สิดีกว่านะคะ บ่สร้างเรื่องหนักใจให้ลูกน่ะ จั่งสิเลิศกว่า ฉันเว้าถูกเด้ ดราม่าด่าดากอิหยังก็บ่ต้องไปสนใจเนาะ กับลูกๆวงสองก็ปกตินะคะ เด็กๆมาถาม